จ้ะ นี่จ้า
เอาออกจาก
สวยไหมคะนี่นี่นี่ นี่จ้ะ
สวยจริง
สวยไหม ตัดแล้วค่ะนี่ ได้อย่างสวยเลย โอ้งามงามงาม
หนักหนักจนตะกร้าขาด
จ้ะหนักให้พี่แกมาตัดที่บ้านพี่แกแล้วก็ยังไม่หมดเดี๋ยวเอื้อยไปตัดที่ต่อที่บ้านจ้ะดึกแล้วจะพากันนอนแล้วจ้ะ ขับรถผ่านมาก็มาเจอเห็ดนะคะนี่ค่ะนี่ เห็ดถั่วนะคะ ข้างทางเลยเสียงรถดังหน่อยบางดอกก็แก่แล้วนะคะ นี่จ้ะ โอ้อันนี้แก่แล้วจ้ะแก่ นี่จ้ะ เด็ดวางๆไว้ก่อนนะคะ โอ้ยแตกเห็นไหม มันยังสูงไม่เยอะ แตกเลยค่ะ จ้ะ เห็ดถั่วเห็ดถั่ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอไว้อีกที่นะคะแต่ว่าลืมค่ะกลับไปจ้ะพอดีทำงานนะคะ เราทำงานเสร็จ มันเป็นอีกที่นึงทำ คิดว่าทำงานเสร็จแล้วจะกลับไปอย่างนี้นะเราไม่ได้ไปโอ้ลูกเยี่ยวมีดมาตัดแต่ก็ดีก็อยากจะ ให้ได้อรรถรสเนาะ <laughs> ให้ได้อรรถรส หยิบมันขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่มันขึ้นยากจ้ะนี่ เละเห็นไหมล่ะ มันขึ้นยาก มันขึ้นยากมันขึ้นยากอันนี้แก่นะคะไม่เอานะคะ เยอะเลย อันนี้ก็กินได้ค่ะ นี่เหมือนเห็ดดำเลยกินได้เหมือนกันแต่ไม่เอา นี่จ้ะ นี่จ้ะ เสียงรถดำ ดอกเล็กๆเล็กๆน่ากิน จ้ะ ต้องใส่ถุงมือ นี่ แล้วเราค่อยไป เอาดินออก นี่จ้ะ วันนี้ก็นัดกับพี่แกนะทำงานเสร็จแล้วจะเข้าป่ากันจ้ะ ในหนังสือให้5 ดาวเลย เดี๋ยวเนี่ยอย่างเงี้ยนะขาวๆเลยนะ พอพรุ่งนี้ก็จะดำละ มันเด็ดยากเหมือนกันนะคะเนี่ย มันเปราะ มันเปราะจ้ะ จ้ะ แมวลากหักเลย เพราะมันขึ้นยากเละหมด นี่จ้ะ เนี่ยมันใหญ่อยู่ แต่มันแก่แล้วแก่แล้ว นี่ก็แก่แล้วจ้ะนี่ นี่จ้ะที่เก็บได้เนาะไปดูต่อจ้ะ เดี๋ยว ไปเก็บต่อกับพี่แกในป่า ก็คงจะไม่ใช่เห็ดไอ้นี่หรอกจ้ะเป็นเห็ดอื่นเนาะ เห็ดผึ้งหวานก็กำลังออกใหม่นะจ๊ะ หวังว่าคงได้เนาะไป เจอกันจ้า ดอกไม้เขาให้เก็บได้ เก็บได้นะจ๊ะแต่ไม่เก็บหรอกจ้า มีดอกดาวเรืองด้วยจ้ะ มีดอกดาวเรืองต้นสองต้นแต่คงไม่เก็บจ้ะ เขาบอกให้เก็บได้นะคะแต่เก็บแล้วก็นึกถึงชาวนาด้วยบอกกันนะ เขาไล่ชาวนาเหมือนกัน เนี่ย Pluk in blooms og tænk på de landmænd เหมือนกันนะ คิดถึงด้วยนะ คิดถึงชาวไร่ด้วยเหมือนกัน โอ้นี่จ้ะพี่ก็เจอไว้ ดอกเบ้อเร่อเลยนี่ เริ่มต้นของเห็ดนี่จ้ะ ถ่ายนี่อีกหนึ่งดอกจ้าโอ้อันนี้แข็งแข็ง โอ้ยสวยสวยนี่ เจอกันแล้วจ้าจ้าจ้า นี่จ้า มากับพี่เขา
ไอ้ขาบักขามันไอ้นั่นแล้วน้องพร
ขามันนั่นหัวได้ไหมคะพี่
ได้
มันไม่ค่อยมันไม่มีแล้วต้องเอาก่อน
ที่อันจ้าง
จ้ะมาเจอกันเลยจ้ะเก็บ
หลาย
เห็ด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  สันออนซ้อนหลายไป
อันตอน
เดี๋ยวหนู ปิดแล้วนะ ปิดแล้วนะพี่
เดี๋ยวแป๊บ
เอาเดี๋ยวรอแป๊บ
ตรึง ไปบอกรถบอกแล้วเป็น
หนูเก็บแล้วนี่พี่เอาดอกนั้นน่ะเดี๋ยวหนูถ่ายก่อน เก็บแล้วก็ไม่เป็นไร <laughs> ไปให้พี่เหมือนเดิม เนี่ยลืมเห็นไหมใจร้อนเก็บก่อนแล้ว ลืมถ่ายสวยๆจ้ะ เฮ้ย เนี่ยจ้ะ โอ้ยนี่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  มาช้ามาช้าโอ้โห พี่เดินฝั่งนี้เดี๋ยวหนูไปเดินฝั่งนู้น เดี๋ยวหนูไปเดินฝั่งนู้น
พี่ก็จะถ่ายเหมือนกันหรอ
อ่ะงั้นพี่เก็บพี่นั่นเลยเดี๋ยวหนูไปถ่าย
เออ
ฝั่งนู้นอ่ะพี่นี่จ้ะโอ้สวยๆไปเราไปดูฝั่งนู้นนี่จ้ะนี่เห็นไหมมันออกอีกแล้วนี่คือออกสุดท้ายแล้วจ้ะ
เดี๋ยวพี่เก็บ
เดี๋ยวก็จะหมดแล้วนี่จ้ะ โอ้ย ดอกงามๆงามๆเลยจ้านี่ เอาลืมถ่าย เน้นๆอีกแล้วจ้านี่ โอ้เน่านานนี่เอาไว้เป็นเชื้อต่อไปนี่จ้ะ นี่จ้า งามๆอีกแล้วนี่ นี่จ้ะ งามงาม นี่จ้ะ โอ้โหอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยจ้านี่จ้า นี่ อุ้ย เขาอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยมัน อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยค่ะนี่จ้ากองไว้ก่อนนะคะนี่ เด็ดมากองไว้ก่อนนะจ้านี่จ้า นี่จ้า นี่ จ้า นี่ เด็ดเอาไปวาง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 เลยก่อนนะจ้านี่จ้า จ้า นี่จ้า นี่ สวยเลยจ้า นี่จ้า สวยเลยจ้านี่นี่นี่ ดีนะมีเพื่อนมา ถ้าไม่มีเพื่อนก็ไม่ได้เห็นนะเพราะจะเดินแต่ข้างนอกๆนี่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้โหดูดอกนี่ งามหลายงามหลาย นี่จ้ะ อุ้ยงามงาม งามแตกงามปลำปลเหลือ นี่จ้า เห็นบ่จ้านี่ นี่จ้า นี่ โอ้งามหลาย งามหลายจ้านี่ แม่เดินเหยียบเห็ด โอ้โห เสียดาย หัวแตกเลยเนี่ย มองไม่เห็นนะ ดู เสียดายเสียดาย ไม่เป็นไรจ้ะ ได้อยู่ อีกดอกหนึ่ง นี่ อยู่ใต้ นี่จ้า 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 นี่จ้ะ โอ้เน่าเนาะนี่ เน่า ตรงดอกนี้นี่ นี่จ้ะนี่ เดี๋ยวค่อยตัดขาที่หลังนะจ๊ะ โอ้โหขึ้นอยู่ข้างในนู่น โอ้ยดอกสวยๆเลย โอ้ยเอาไม่ได้นะข้างในนั่นนะ เออ อ๋อได้มีทางเข้าอยู่จ้ะ เดี๋ยวจะเข้าไปเอานะจ๊ะเอาดอกนี้ก่อน ดอกนี้นี่ นี่โอ้โหหนัก ขาหนักๆเลย <laughs> ออกได้ไหมนี่ โอ้ย ขาหนักมากนี่ โอ้โหข้างในนั้นเยอะเลย ข้างในเยอะเลยค่ะเดี๋ยว ค่อยเข้าอีกทางหนึ่งนะจ๊ะ เข้า นี่จ้ะ อึ๊บ นี่ โอ้ ข้างล่างพี่ลงไปแล้วเหรอจ๊ะ ข้างล่างก็มีนะฝั่งเนี้ยนะ ฝั่งเนี้ยพี่ข้างล่างอ่ะจ้ะ มีข้างล่างอ่ะจ้ะ เดี๋ยวหนูตามไป ฮะ ได้จ้ะ นี่ ดอกนี้เน่าแล้วเนี่ย เน่าแล้วจ้ะนี่ ทำไม อยู่โดดๆอย่างนี้ล่ะคะ โอ้ยนี่ นี่จ้า โอ้ยสวยมากนี่ สิเป็นลมดอกสวยมากนี่ ดู โอ้โหใหญ่มาก โอ้ยสวยๆเลยนุ่น
เอาสร้าง
เดี๋ยวถ่ายทีเดียว เดี๋ยวนี่เดี๋ยวขอถ่ายรวมทีเดียวนะคะอุ้ยลืมเลย
อืม
ฉันไปถ่ายอันนู้น
ไหน
<laughs> เลยนี่ลืมเลย
แล้ว
นี่
ครับมาสาย
ที่มาถ่ายแล้วนี่
เออ
เฮ้ย
ใช้ได้ผัวแก่
เธอสวยทั้งนั้นเลยค่ะนี่จ้ะ หนูจะได้ถ่ายแล้วนะพี่ตัด
จะได้เชื้อไว้ในสวนด้วย
ใช่ใช่
เออ ปีหน้าจะได้ขึ้นอีกเนาะ
ใช่พี่
เออเนี่ย
เก็บเห็ดต้องเก็บนี้แหละ
โอ้ย เออ
ไปแล้วลงไปข้างล่าง
มีผัวเฒ่ามาพ่อเฮ็ดเฒ่า
ได้เยอะ <laughs> มีผัวเฒ่า โอ้เห็ดเฒ่า
เฒ่าอยู่บ้านก็พอละมั้งอย่ามาให้เฮ็ดเฒ่าเขาไว้ย
<laughs> เออ
เออ
มีผัวเฒ่าก็พอดีแล้ว
แต่ผัวเออ เออแต่ผัวเฒ่าก็พอละอย่าให้มาได้เฮ็ดเฒ่าเขาเว้ยเออ
เฮ้ ย นี่เราก็ไม่น้อยหน้าใครได้ล่ะนี่
เออ
โอ้เห็ดเราสวยด้วย
เออ
ดอกโอ้โห
เออก็ว่าเป็นหยังดอกเฒ่าซ้ำนี่แหละพ่อไปฮู้เวียกฮู้งาน
เมื่อวานค่ะ เมื่อวานเขาลงอวดเนาะ
นะ
เห็ดเขาอ่ะ
นะโอ้ยเยอะจริงๆคักพี่ชูไปเก็บก็บ่ก็ได้นั่นอยู่เด้คุณว่าเต้นนี้มันดงเห็ดคักๆเยอะจริงๆนะพี่เขาลงเมื่อวาน
จ้ะจ้ะ
โอ้ย
ไปต่อไปต่อ
มันใกล้ใกล้ใกล้ไอ้นั่นจัง
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะแป๊บนึง มันยังได้อยู่นะพี่ เดี๋ยวเอาอีกนิดนึง
มันเจอแต่ อ่อน
จ้ะเอาเน่าอีก หัวได้ไหม ได้ไป หนูเจอเขาหลายครั้งละ คนควบคุมอ่ะ สวยๆเลยจ้านี่ นี่ค่ะ นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ อย่าค่อยทำนะคะ นี่จ้ะ โอ้ย ดูดอกนี่จ้านี่ ได้ยู่ได้ยู่นะคะ นี่จ้ะนี่ กำลังออก จ้ะกำลังออกกำลังออกจ้ะ อีกแล้วจ้ะนี่นี่ นี่จ้ะ โอ้ยนี่ สวยๆเลยจ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้โห อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยตรงนี้ ต้องรีบเก็บนะเพราะเข้ามาใน ข้ามรั้วเข้ามา เก็บจะว่ากันนะ เก็บเร็วจะว่ากันนะ เพราะข้ามรั้วเข้ามาจ้า โอ้โห
งามเหมือนคนเก็บเลย
น้องคนเก็บเลยเดินผ่านต่างหาก
โอ้ พรเดินผ่านนะ
เดินผ่านเห็ดแม่ นี่จ้ะ เห็ดแม่มดเห็ดแม่มด ตัดเลย อีกอันนึงนะนี่ อู้นี่ อีกดอกนึงจ้ะ พี่เขาชอบเนี่ยพี่คนเมื่อกี้เนี่ย ชอบเห็ดอันนี้จ้ะ เน่าเลวเน่าเลวนี่ สวยๆเลยนี่ โอ้ย แข็งด้วย ไม่รู้จะเอามุมกล้องข้างไหนเลยนะจ๊ะ นี่เห็นบ่ นี่จ้ะโอ้ สวยหลาย ตัดเหมือนกัน เนาะ
ไม่เห็น
โอ้นี่ บ่เห็นบ่เห็น
งามเนาะ
นี่ นี่จ้ะ นี่ อ้าว มันตัดแล้วมันก็ทิ้งไว้ หลอกเรา มันหลอกเรา มัน นี่โอ้โหนี่สวยพี่ เห็ดผึ้งพี่
มีเห็ดอันนี้
จ้ะ เยอะมากเลย ใช่ไหมโอ้ วันไหนดีล่ะพรุ่งนี้ก็ไม่ได้อีก หนูเห็นพี่มาทางนี้หนูก็เลยมา หนังไก่หนังไก่นี่จ้ะ
เนี่ย
โอ้นี่ออกแล้วจ้า
โอ้ย เนี่ย
ทางนั้นออกแล้วออกแล้ว
เยอะเลย
นี่จ้ะ ไอ้น้องนะมันเก็บเห็ดเก่ง
ใช่
เขาเก็บแบบมีศิลป์อะ
ใช่
ใส่กับพี่ได้บ่
ได้เนี่ย
เอาเห็ดใหญ่ใส่กับหนูก็ได้นะ จะได้ไม่ปน เพราะมันไปที่เดียวกันอยู่แล้ว
บ้านพี่
ไปบ้านพี่อยู่แล้ว หนูก็เลยไม่ถ่าย
เออสวยจริงๆเนี่ย ย้อนเอาแต่ไอ้ดอกใหญ่เนาะ
จ้ะ
ขาสวยจริงโอ้ยดูดิน้องพรเนี่ย
กำลังจะออก นี่กำลังจะออกเยอะเลย ต้องไปไกลหรอก
เดี๋ยวเรามาอีกตรงนี้นะ
มาอีกจ้ะ ขาใหญ่ๆเลยค่ะ
ขาใหญ่ๆมันคนเก็บ
<laughs> ใช่มันคนเก็บนี่แหละ
โอ้ยจัมโบ้ทั้งนั้นเลย
หัวหลุด หัวรุดหัวรุด
โอ้ยเยอะจริงๆ
เห็ดนั่งไก่นั่งไก่ เน่า ควักมันขึ้นก่อนอันนี้เน่า ธรรมดาไม่ค่อยเน่านะหนังไก่นะ งาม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 หลาย อึ๊บ นี่ค่ะ ขึ้นมาเลยอย่างนี้เลยนี่ เสือไว้นี่ ตัดได้แค่นี้จ้ะ ค่อยตัดใหม่นะคะ นี่จ้าเห็ดที่เราได้มาเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเอ้ยจะจบคลิปก่อนนะเพราะว่ามันจะยาว
โอ้สวยสวยเห็ดนางไก่เนี่ย
จ้ะ อันนี้ยังไม่ได้ตัดนะคะเพราะว่าตัดไม่ทันค่ะ
มันเยอะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ต้องไปทำงานอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้เอ่ยขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดจากโควิดนะจ๊ะนี่จ้ะ ไปต่อ
ว่าเราได้